สวัสดีครับ คลิปนี้มาคุยถึงอีเวนต์พิเศษนะครับ มาใหม่ รางวัลสองเท่าต้อนรับปีใหม่ นี่อันนี้นะครับ อ่า มันจะเป็นกิจกรรมพิเศษที่มีมาสามวัน วันนี้วันที่สองนะครับ นะ วันนี้วันที่สองนะครับ เหลืออีกวันพรุ่งนี้นะครับ โดยจะมีภารกิจให้ทำรายวันไม่สะสมนะครับ คือเมื่อวานก็มีภารกิจมาให้ทำเนี่ย แล้วก็ได้รางวัล กดรับก็ได้เลย แล้ววันนี้ก็มีมาอีก เนี่ย มีมาอีกนะครับ มีเข้าสู่ระบบ ก็ ก็เข้า เข้าเกมอ่ะนะครับ เนี่ย ได้คะแนนปีใหม่นะครับ มาสองร้อยคะแนนนะครับ ได้กลางปลา นี่ได้เลย ทำตามเงื่อนไขก็ได้เลยนะครับ คะแนนใช้งานถึงสามร้อยนะครับ ก็เกินแล้วนะครับ คะแนนใช้งานวันนี้ผมมันคือภารกิจนะ สี่ร้อยกว่าแล้วนะครับ เกินแล้ว ก็ได้แน่นอนนะครับ ได้แน่นอน ได้ส้มอีกสองร้อยนะครับ นี่ได้เพชรด้วยนะครับ ได้เร่งด้วย ใช้กำลังหนึ่งร้อยแต้ม กำลังคือคือพลังนะครับ คือ energy อะนะครับ ซึ่งซึ่งมันสบายๆอยู่แล้วนะครับ เนี่ยกำลังคืออันเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยเนี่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 ยแมงสาบอะนะครับ มันมันเกินอยู่แล้วอะถ้าคุณเข้าเกมนะ ถ้าคุณเล่นแบบจริงจังอะนะ ยังไงก็เกินนะครับ นี่ได้ส้มอีกร้อยหนึ่งได้สปอร์นะครับ แล้วก็ใช้เทมเร่ง speed ร้อยแปดสิบนาที เร่ง speed อะไรก็ได้นะครับร้อยแปดสิบนาที เร่งฟักมดทหารนะครับ เร่งก่อสร้าง เร่งอะไรก็ได้ที่เป็นเร่งอะนะครับร้อยแปดสิบนาทีก็ได้แล้วนะครับ นี่ได้หีบได้คะแนนปีใหม่อีกหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ แล้วก็บริจาคพันธมิตรยี่สิบห้าครั้ง บริจาคพันธมิตรอ่ะ กดไปที่พันธมิตรนะครับ ไปที่วิวัฒนาการนะครับ แล้วก็เลือกเอาสิ ยี่สิบห้าครั้งนะครับ มันถึงง่ายๆเลย มันไม่ยากนะครับ วันหนึ่งบริจาคได้เยอะแยะนะครับ เกินยี่สิบห้าอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เมื่อคุณได้นะครับ คุณก็จะสะสมไอ้เจ้าลูกส้มนะครับ คะแนนปีใหม่นะครับ ผมตอนนี้ไอ้เมื่อวานได้มาหกร้อยคะแนนนะครับ วันนี้ได้มาอีกถึง หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะครับ วันละหกร้อยนะ ก็ยังได้รางวัลพิเศษอีกนะครับ เอนไซม์กลายพันธุ์ได้สารละลายแบคทีเรีย ได้เปลือกวิเศษ อ่ะ ขอหายากนะ เปลือกวิเศษนะ โอเคเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็อีกหกร้อยใช่ไหม น่าจะถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็คือหีบ ได้สารละลายเชื้อรากับหีบ นะครับน่าจะถึงนี่ส่วนที่เหลือ ใส่เติมครับไม่ว่ากัน <laughs> แล้วก็ถ้าจะปลดรางวัลระดับสูงก็แน่นอนครับคุณต้องจ่ายตังค์ สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับสายฟรีจะมีประมาณเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย สามวันได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับได้ถึงนี้นะครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง นะ เนี่ย นะครับมันจะบอกมานะครับคะแนนผมถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหม ได้รับทำภารกิจนะครับได้รับแพ็กเกจผมไม่ได้ซื้อเลยนะครับภารกิจก็เนี่ยมีมาให้ นะครับส่วนแพ็กเกจผม ผมไม่ซื้อผมใส่ฟรี นะครับแพ็กเกจมันก็มีอยู่ในหน้าแพ็กเกจเนี่ยนะครับหน้าแพ็กเกจอ่า นะครับแล้วก็มีอะไรพิเศษแถวนี้อีกนะครับซึ่งผมไม่สนใจเพราะมันเสียตังค์ <laughs> คุณถ้าคุณอยากเติมก็อย่าถามผมนะตอบไม่ได้จริงๆนะครับตอบไม่ได้จริงๆอันไหนควรซื้ออันไหนคุ้มไม่คุ้ม เอาเถอะ เพราะผมสายฟรีอะมาถามผมตอบไม่ได้ นะครับเอาว่าสายฟรีก็มีโอกาสได้รางวัลในกิจกรรมรางวัลสองเท่าต้อนรับปีใหม่นี้ด้วยเช่นกัน นะครับ โอเคครับถ้ามีคำถามอื่นใดเพิ่มเติมไปโพสต์ถามได้ในเพจเกมมดผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ใต้คำอธิบายใต้คลิป นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆช่วยกันตอบได้ที่เพื่อนที่ทราบคำตอบก็ช่วยกันตอบได้นะครับขอบคุณมากเลยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะทั้งใน YouTube นี้เองก็ตามแล้วก็ในเพจเกมมด นะครับเพราะว่าผมบางทีผมติดงานนะไม่ค่อยจะว่างมาตอบเท่าไหร่ นะครับ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีปีใหม่ครับ